Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. Light this shit up.
เมื่อ3 ปีก่อน แกมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของลูกสาวฉันหรือไม่ <laughs> ฮ่าฮ่าฉันไม่คิดเลยว่าดยุคผู้ทรงพลังและปราดเปรื่องจะมาถามคำถามแบบนี้กับฉัน น่าขำเป็นบ้า ฮ่าฮ่าฮ่า อะ ตอบคำถามฉัน เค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 ก็ได้ ฉันจะบอกความลับให้ฟัง เจ้าสาวน้อยคนนั้นน่ะตายไปแล้วเมื่อ3 ปีก่อน เธอตกลงไปในหน้าผาที่สูงมากๆ ฉันคิดว่าเธอคงกลายเป็นเนื้อบดไปแล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะ หน้าผาที่ไหน ท่านคงจะอยากยืนยันกระดูกสินะ เป็นไปไม่ได้หรอก ที่ตรงนั้นน่ะ ถูกขุมนรกแห่งความตะกะกลืนกินไปแล้วยังไงล่ะ ลูกสาวของฉันยังมีชีวิตอยู่โว้ย คุณคงหมายถึงเด็กสาวที่อยู่ในปราสาทนั่นใช่ไหมล่ะ เธอน่ะไม่ใช่ลูกสาวของคุณหรอก เด็กสาวเปโลน่ะตายไปแล้ว นั่นก็เป็นแค่ปีศาจตัวน้อยที่อยู่ในร่างของเด็กสาวที่มีชื่อว่าเปโลเท่านั้น ทำไม และแกจะไปทำร้ายเธอทำไม อัก ท่านดยุคโปรดระงับโทสะด้วย เขาคนนี้ไม่สามารถตายตอนนี้ได้ เบลล่ากัปตันทีมที่2ของกองทัพชานเทล ถอยไป เราต้องการให้เขาเปิดเผยข้อมูลขององค์กรที่อยู่เบื้องหลังของเขา และนั่นก็คือผู้ร้ายตัวจริงที่สังหารสาวน้อยเปเป้ ฝากเรื่องนี้ไว้กับดิฉันเถอะค่ะ ลุงดยุกมีอะไรกวนใจอยู่หรือเปล่า เสียงเปียโนเหมือนจะเศร้ามาก เปเป้หนูอยู่ที่นี่เหรอ หนูอยากจะเล่นสักเพลงกับพ่อไหม ขอโทษนะแต่หนู ฮ่าฮ่าดูความทรงจำของพ่อดูสิ หนูคงลืมวิธีเล่นเปียโนไปแล้ว ไม่ต้องพูดถึงสิ่งที่ฉันเคยสอนเธอไปหรอกเธอคงจำไม่ได้ ลุงดยุกดื่มไปเยอะมาก คงมีเรื่องเศร้าเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ แต่เปเป้เห็นได้ชัดว่าเธอเป็นลูกของฉัน ทำไมเธอถึงจำอะไรไม่ได้เลยล่ะ แต่ฉันยังจำได้อย่างชัดเจนถึงครั้งแรกที่เธอเดิน ครั้งแรกที่กินเค้ก และก็ครั้งแรกที่เรียกฉันว่าพ่อ ฉันจำทุกอย่างเกี่ยวกับเธอได้ ลุงดยุก คุณช่วยเล่นเพลงให้ฉันฟังได้ไหม โอเค เปเป้ของเราแค่ฟังก็พอแล้ว ด่วน ฉันเจอเธอแล้ว ถ้าพวกนายเจอเธอแล้วก็ ให้โจมตีเธอทันที อย่าให้เธอหนีไปได้ เปเป้ เธอหนีไปไหนไม่ได้อีกแล้ว ฮ่าฮ่า ยอมแล้วมากับเราเดี๋ยวนี้ ราฟาเอตมาช่วยเธอ เอ็ดเวิร์ด เจ้าชายแห่งจักรวรรดิวอร์เรน เอ็ดเวิร์ด เจ้าสารเลว แกมันก็แค่เจ้าขี้โกหก จะทำอะไรก็เข้ามาให้หมด
Just like a lover and don't think twice about that. Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.
เอ็ดเวิร์ด
And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, but you either pick yourself up or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself. I've got scars, put up my guard. I don't wanna get torn apart. I start to feel my heart race faster, it's pumping hard. And all I want is to be something. That's why I just keep on running. Can't stop what you don't see coming. Yeah, and you know I'm coming. How can I trust you if you don't trust me? I do what I do, 'cause it is just me. And nothing is new, no, I'm not lucky. I work my ass off, so I'll be some. You either pick yourself up or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself.